บทนี้เราจะมาคุยเรื่อง constructive alignment ที่เป็นหัวใจหลักในการที่จะทำให้เกิดการจัดการเรียนการสอนที่ตอบผลลัพธ์การเรียนรู้ หลังจากจบสาระนี้แล้ว ผู้เรียนสามารถประยุกต์หลักการของ constructive alignment ในการออกแบบแผนการเรียนการสอนและการประเมินผล เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ได้ผลลัพธ์การเรียนรู้ตามที่กำหนดไว้ ในการออกแบบกระบวนการเรียนการสอนเพื่อให้เกิด constructive alignment จะเริ่มด้วยการจัดทำผลลัพธ์การเรียนรู้ที่สื่อถึงพฤติกรรมเชิงประจักษ์ของผู้เรียน ด้วยการระบุความสามารถของผู้เรียนออกมาในเชิงพฤติกรรม หลังจากนั้นก็มามองว่าต้องประเมินแบบใด กิจกรรมการเรียนรู้ก็ต้องสอดคล้องกับวิธีการประเมิน เช่น การใช้โต้วาที แผนที่ความคิด ตารางนี้แสดงถึงความเชื่อมโยงของผลลัพธ์การเรียนรู้ กับทฤษฎีการเรียนรู้ของบลูมทั้ง 3 ด้าน จะเห็นได้ว่าการประเมินผลอาจทำได้หลายวิธี และเหมาะกับมิติของบลูมในแต่ละด้าน เช่น ข้อสอบปลายภาคแบบปรนัย เหมาะกับการประเมินด้านพุทธพิสัย การทำกิจกรรมการเรียนรู้ประเภทบรรยาย ติว เรียงความ เหมาะสำหรับการประเมิน ด้านจิตพิสัย การทำกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับการอภิปราย จะช่วยให้เห็นซึ่งทัศนคติของผู้เรียน ส่วนการทดสอบฝึกปฏิบัติ งานภาคสนาม การนำเสนอ และการทำโครงงาน ใช้ประเมินกิจกรรมการเรียนรู้ เช่น งานกลุ่ม สัมมนา นำเสนอกับเพื่อน และงานปฏิบัติการ เหมาะกับมิติด้านทักษะพิสัยที่เน้นการลงมือทำ ตารางนี้เป็นตัวอย่างการประเมินผลกิจกรรมการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับผลลัพธ์การเรียนรู้ทั้ง 3 ด้าน เราจะพูดรายละเอียดส่วนนี้อีกทีในช่วงการออกแบบแผนการสอน ตัวอย่างการออกแบบผลลัพธ์การเรียนรู้ และการประเมินที่ไม่สอดคล้องกัน ผลลัพธ์การเรียนรู้กำหนดว่าต้องการนักเขียนที่มีความคิดสร้างสรรค์ แต่วิธีการประเมินใช้การทดสอบความเร็วของการพิมพ์ เป็นการประเมินทักษะพิสัย แต่ผลลัพธ์การเรียนรู้ต้องการทักษะด้านพุทธพิสัยเป็นต้น ทำนองเดียวกัน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เช่น หากต้องการให้ผู้เรียนสามารถดำน้ำ ขั้นพื้นฐานได้ แต่ครูใช้การบรรยายวิธีการดำน้ำแทน ก็จะไม่ alignment กับผลลัพธ์การเรียนรู้นี้ แสดงให้เห็นว่าผู้สอนต้องการผลลัพธ์ในด้าน ของทักษะพิสัย แต่การออกแบบกิจกรรมเรียนรู้เป็นด้านพุทธพิสัย หรือด้านการคิดนั่นเอง ปัญหาที่เกิดจากการที่ออกแบบกระบวนการเรียนการสอนไม่มี constructive alignment จะส่งผลให้กิจกรรมการเรียนรู้และการประเมินผลไม่สะท้อนเป้าหมายของผลลัพธ์การเรียนรู้ที่คาดหวังไว้ ผู้เรียนไม่สามารถนำความรู้และทักษะไปเรียนต่อชั้นอื่นได้ หรือไปใช้งานได้จริง และทำให้เกิดการไม่ alignment กับหลักสูตร ซึ่งอาจส่งผลให้ผู้เรียนไม่ได้รับการพัฒนาทักษะให้มีความคิดระดับสูงด้วย โดยสรุปแล้ว การออกแบบการเรียนการสอนที่มี Constructive Alignment ควรพิจารณาความสมดุลของวิธีการประเมินและกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับผลลัพธ์การเรียนรู้ที่กำหนดไว้ ไม่ควรยึดติดกับกระบวนการเรียนรู้หรือวิธีการประเมินเพียงรูปแบบเดียว เน้นการประเมินที่แสดงสมรรถนะของผู้เรียนมากกว่าเนื้อหา และควรนำผลลัพธ์การเรียนรู้มาเชื่อมโยงกับระดับการเรียนรู้ตามทฤษฎีการเรียนรู้ของบลูม